ชื่อของ standard เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ obvious ก็คือชัดเจน ว่าเป็นมาตรฐานด้านพลังงานนะครับสำหรับ Data Center โอเค ชื่อชัดเจนนะครับ จุดประสงค์กล่าวว่ามาตรฐานอันนี้นะครับ จะเป็นตัวตั้งนะครับ หรือตัวกำหนดนะครับ establish นะครับ เป็นตัวกำหนดข้อกำหนดด้านประสิทธิภาพพลังงานขั้นต่ำนะครับของ Data Center นะครับ ในแง่ของอะไรบ้างนะครับ ในแง่ของอะไรบ้างข้อ A กับข้อ B นะครับ ข้อ A นี่ก็จะเป็นเรื่องการออกแบบการก่อสร้าง แล้วก็การแล้วก็แผนการใช้งานและการบำรุงรักษาอ่านี่คือส่วนข้อ A นะครับ เป็นข้อกำหนดด้านประสิทธิภาพพลังงานขั้นต่ำในช่วงของการออกแบบก่อสร้าง แล้วก็แผนการใช้งานและบำรุงรักษานะครับ อันนี้บางทีอาจจะเห็นคนที่เขาเรียกย่อๆนะ Operation and Maintenance เนี่ย บางคนเขาอาจจะเรียกย่อๆว่า โอ แอนด์ เอ็ม นะครับ ก็ให้เข้าใจว่ามันหมายถึงสิ่งนี้นะครับ ข้อ B นะครับเป็นมาตรฐานประสิทธิภาพพลังงานขั้นต่ำสำหรับข้อ B นะครับ คือการใช้แหล่งพลังงานทดแทนนะครับทั้ง on site และ off site เนาะทั้งหน้างานแล้วก็ off site เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับ Data Center เหรออาจจะไม่ใช่อยู่ที่ตัว Data Center เองก็ได้ อันนี้ต้องเคลียร์ว่าคำว่า off site energy นี่หมายถึงอะไรเนาะ renewable energy ก็หมายถึงพวกพลังงานที่สามารถสร้างทดแทนได้อะเช่นพวกพลังงานลมพลังงานน้ำอะไรแบบนี้นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของ เก้าสิบจุดหนึ่ง เอาใหม่นะต้องเรียงอย่างนี้เนาะดังนั้นนะครับจุดประสงค์ของ เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือเพื่อกำหนดมาตรฐานในการออกแบบนะครับแล้วก็แผนนะครับเขาเน้นสองคำเนาะการออกแบบกับแผนเนาะการออกแบบนะครับเป็นมาตรฐานสำหรับการออกแบบ แล้วก็เป็นแผนสำหรับการใช้งานและบำรุงรักษานะครับ แล้วก็ยังอนุญาตให้พิจารณานะครับ เกี่ยวกับการใช้แหล่งพลังงานทดแทนนะครับ เพื่อที่จะให้บรรลุข้อกำหนดด้านประสิทธิภาพพลังงานนะครับมันไม่ได้นะครับ does not นะครับ มันไม่ได้รวมถึงข้อกำหนดใดๆนะครับ ที่อาคารที่ถูกก่อสร้างนั้นน่ะจะต้องถูกตรวจสอบว่าใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ เอ่อมันจำกัดมันมันพูดถึงเฉพาะ การ พูดถึงเฉพาะในแง่ของวิศวกรรมนะครับในการในแง่ของงานวิศวกรรมแล้วก็งานออกแบบ เพื่อที่จะได้มีจะได้สามารถนะครับ to be capable of เพื่อที่จะได้สามารถ ทำงานใช้งานนะครับอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ และ ความสามารถอันนี้เนี่ย ก็ สามารถถูกแสดงได้นะสามารถแสดงได้นะครับ ต่อ คนชุดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า authority having jurisdiction ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นกลุ่มคนที่มี อำนาจ นะครับ มีมีเดี๋ยวอำนาจคือคำนี้ authority นะครับ เอ่อคนคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจอ่ะพิจารณาว่าจะผ่านไม่ผ่าน authority having jurisdiction ก็เดาว่าคงจะเป็นเหมือนคณะ กลุ่มคนอะไรเงี้ยที่แบบ มีความรู้ก็ได้ไปอบรมคอร์สอะไรมาบางอย่างแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียนว่าเป็นผู้ที่มี ผู้ที่สามารถ ตัดสินได้นะครับ ผู้ที่สามารถตัดสินได้มีอำนาจตัดสินใจว่าเอออาคารนี้ มีประสิทธิภาพ พลังงานดีไม่ดีตามมาตรฐานอะไรเงี้ยนะครับ เขาคงมีการ อบรมอะไรนี้มั้งเนาะแล้วก็ให้ใบ cert ว่า ว่าเราเอ่อ มีความรู้พอที่จะตัดสินว่าอาคารนี้ผ่านไม่ผ่านตาม standard อะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวนะสรุปความตรงนี้นิดนึงเนาะ ตั้งแต่ที่อ่านมาตรงนี้นะครับก็คือจุดประสงค์ของ เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันใช้ในการออกแบบนะครับเป็นมาตรฐานสำหรับการออกแบบแล้วก็วางแผนนะวางแผนใช้งานและบำรุงรักษาเท่านั้นนะครับแต่ว่า แล้วก็ อนุญาตให้คำนึงถึงการใช้งานพลังงานทดแทนนะครับพลังงาน renewable energy เพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงของการออกแบบและวางแผนเท่านั้นแต่ว่ามันไม่ได้รวมไปถึงตอนที่ เรียกว่า พอก่อสร้างอาคารเสร็จแล้วเนี่ยมันใช้งานได้มีประสิทธิภาพจริงๆตามนั้นหรือไม่นะมันแค่ เป็นมาตรฐานสำหรับช่วงออกแบบแล้วก็วางแผนการใช้งาน และซ่อมบำรุงแต่ว่าพออาคารเปิดใช้งานแล้วเนี่ยไม่ไม่ใช่สโคปของ เก้าสิบจุดสี่ ละนะครับ เนาะเพียงแต่ว่ามันเป็นเหมือนเป็นข้อกำหนดกลางที่จะใช้พูดคุยกับ คนที่มาตรวจอะว่า โอเคฉันออกแบบกับวางแผนเอาไว้ตามเนี้ยคนตรวจก็มาตรวจดูว่า เออไอแบบแล้วก็แผนที่ออกแบบไว้นั้นน่ะ มันแสดง ถึง เอ่อ แสดงว่าการออกแบบหรือวางแผนนั้นน่ะวางการออกแบบแล้วก็การวางแผนใช้งานอาคารนั้นน่ะ มัน มีแนวโน้มที่จะทำให้อาคารใช้งานอย่างมีใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ ก็อ่ะสั้นๆนะสั้นๆอีกรอบนะก็คือมันใช้สำหรับช่วงออกแบบแล้วก็วางแผนตอนต้นเท่านั้น แต่พออาคารเปิดใช้งานแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับอาคารเปิดใช้งานแล้วเนี่ยไม่เกี่ยว จะทำงานได้จริงใช้งานได้จริงตามที่ออกแบบไว้เนี่ยหรือไม่ เอ่อมันมันเลย scope ของ standard เก้าสิบจุดสี่ ไปละนะครับแต่ว่าข้อกำหนดที่เขียนใน เก้าสิบจุดสี่ เนี่ยเอาไว้ใช้พูดคุยกับไอ้คนที่จะมาตรวจอาคารนะว่าผ่านไม่ผ่านได้นะครับ มีแต่ว่าเป็นปฏิเสธนะ neither ถ้าเห็นคำว่า neither เนี่ยให้หาคำว่า nor เลยนะ มันเป็นโครงสร้างประโยคนะ ถ้าเป็น either or นะครับเป็นเชิงบอกเล่าเนาะ ก็คือไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็น neither neither nor เนี่ยก็คือไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะครับไม่ใช่ทั้งอันนี้และไม่ใช่ทั้งอันนี้นะครับ อ่ะลองเดี๋ยวลองผูกประโยคกันนะ เอ่อนี่เอ่อข้อกำหนดนะครับสำหรับเจ้าของหรือว่าผู้ใช้งานสุดท้ายเนี่ย ที่จะใช้ เอ่อความสามารถทั้งหมดนะ หรือว่านะครับตัวนี้เป็นตัวคั่นนะ หรือว่ามีข้อกำหนดสำหรับ ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจในการตรวจอะว่าเขาจะเข้ามาตรวจนะครับแล้วก็มาพิสูจน์นะครับ ว่าอาคารนี้ เอ่อเป็นไปตาม เอ่อประสิทธิภาพที่ ตั้งใจ ให้เป็นหรือไม่เนาะ ใจความน่าจะคล้ายๆเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะก็คือ เอ่อเนื้อหาใน เก้าสิบจุดสี่ เอาไว้ดูตอนออกแบบกับตอนวางแผน ใช้งานและบำรุงรักษาอาคารตอนต้นเนาะไม่ไม่ได้ว่ามาใช้ตอนเออไม่ใช่มาจับตอนที่ อาคารเปิดใช้งานไปแล้วว่าได้ประสิทธิภาพตาม ที่ออกแบบไว้หรือไม่นะครับไม่ไม่ได้มาบังคับหลังจาก เปิดใช้งานไปแล้วอาจจะลองผูกประโยชน์ทีนะ อันนี้คือไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะคือ เก้าสิบจุดสี่ เนี่ย ไม่ใช่ข้อกำหนดสำหรับ เจ้าของอาคารหรือหรือผู้ใช้งานอาคารสุดท้าย ว่าจะสามารถใช้ประโยชน์ ได้ สามารถใช้ประโยชน์ของอาคารได้ทั้งหมด แล้วก็ไม่ใช่ข้อกำหนดที่จะให้ผู้ตรวจผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ มา ตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ว่า ประสิทธิภาพของอาคารเนี่ยมันเป็นไปตามที่ตั้งใจไว้หรือไม่โอเคเพราะฉะนั้นใจความทั้งหมดเนี้ย นี่ย้ำเป็นรอบที่ห้าแล้วมั้งเนาะ ว่ามันใช้ช่วงออกแบบกับช่วงวางแผนการใช้งานอาคาร ตอนต้นเท่านั้นเนาะ เมื่ออาคารใช้งานไปแล้ว เก้าสิบจุดสี่ ไม่ได้ครอบคลุมการใช้งานจริงแล้วนะครับว่าจะเป็นไปตามที่ตั้งใจ ออกแบบไว้หรือไม่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับย่อหน้านี้